ดูเห็นกับตาก็ยังหาหัวใจ เสียงเธอร้องไห้ก็หัวใจของอายคนมาและยังที่เธอบอกเรื่องราวทั้งมีน้ำตาอยากยื่นมือจับแขนกอดแน่นๆมาหน้าเก่าแทนหน้าคนที่เจ้าเอินอายเลยมาเจ็บขนาดเมื่อเห็นเธอก็ทมแล้วไม่ว่ามีสมคนคงไม่ว่าถ้ามีสมมีคนคงไม่ว่าสงสารยังไงฟังไอแน่บ่นอ ยังมีคนเธอและรักเธอพอเจ้าขาดใจ พออยู่ไม่ไกลเลยรู้จักว่ารักเธอจริงหยุดเสียน้ำตายังเสียแต่น้ำความจำภาพสิ่งหากเขาไม่รักเธอจริงก็จะแค่แย่แส ทำไม ถึงเธอให้ก็คนเบิดใจว่าเห็นหอดคุณค่าถึงเธอให้ก็คนเบิดใจว่าเห็นหอดคุณค่ามีคนหน้าก็ว่ายังปล่อยถ้าเป็นผู้สาวบ่สาวเขาละบ่ บ่สาวเขาละบ่ ก่อนคนหลายใจอาบ่ให้เฝ้าไปต่อรักเอ๋ยจะมามากพอก็ไม่จบ ลงเขาเสียที สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับ ยังมีคนแค่เดิน ยังมีคนแค่เดิน สงสัยเราเลิกไปบ่มีเขาเจ้าต้องอยู่ได้เดินอย่ามันมองอย่าเปิดตัวของให้ดีไกลความจำลองคน ใจดำสะเด้อ น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณความรักความแพงครับขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
ระเบียบวาทะศิลป์สร้างสรรค์ศิลปินพระเอกเพื่อทีมงานคุณหนอนี่คือหมอลำดาราครับน้องก้าวย้อนยุคคนเดช มอเตอร์ไซค์ฮาง
สวัสดีครับ ไอเป็นกูหน่อยเป็นกูหน่อยมันจุกไหม ที่มอเตอร์ไซค์กันเก่าก็ไม่แล มีกับกันก็โตจะตามางามแท้มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าตุงเศร้าแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าตุงเศร้าแล มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทั้งลูกนั้นคุณก็คือกันจับตัวจนหัวแดงพี่กับกันก็โตจะตามางามแสงผู้สาวแก้มแดงแก้มโก้ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงแก้มโก้ไปกับเขา เขามีร รับส่งชมยงลืมสองเคยเราเขาไม่ยอดมาโอ เป็นตำรวจร้อย เราจบและร้อยวันบานมาไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏบอกกระทางน้ำตาปล่อยน้ำตาปล่อยย้อยย้อยจอดอยากจะมีรถที่ขับเหลือเกินมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามากมันอยากจะกู้เงินสากลพอรถยนต์ อยากจะกู้เงินสากลพอรถยนต์ เขามีรถรับส่งชมยงลืมสองเคยเราเขามียศมาอวดเป็นตำรวจร้อย เราจบและร้อยวันบาทมาไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอกระทางน้ำตาปล่อยน้ำตาปล่อยย้อยย้อยย้อยอยากจะมีรถที่ขับเหลือเกินมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามากมันอยากจะกู้เงินสากลพอรถยนต์อยากจะกู้เงินสากลพอรถยนต์
อีกหนึ่งงานเพลงงานสำหรับช่วงนี้กับน้องเต้ายองครับกอดครั้งสุดท้าย
กอดครั้งสุดท้ายคงเกียใจโอบน้องเบาๆในสวนไว้นอกได้บอกได้สั่งกับพ่อใจเฮามันบ่สมเจ้าเอาสำเนียก็พอกอดเพื่ออำลาก่อนวันที่ว่าก็สิพาเจ้าเข้าหอให้น้องยินดีลูกเคยเสียทีถึงรวยถึงรอขอกอดเดียวขอกอดที่เป็นของผู้อื่น คืนนี้คืนนี้ขอเป็นของพี่ปืนนี้เขาสิได้ฮักของความนอนก่อนอำลาไม่เสียใจไปเป็นของเขาก็ตกใจคืออายเสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากหวานบางเขาคงจะโกรธเมื่อคืนตอนยังรอเขาคง ใจจงว่าชื่นกินแล้วความเกินที่ทำเนื้อเนียนอยู่ เหลือใจแห่งลายมองเอาเคยไปเหมือนจะถึงเขาสุดแต่แค่เสียดายตัวไอ้ยังคิดแรงสุดแต่ก็ขอบคุณก่อนไปอายเปลี่ยนกลางวัน สุขสันต์ละเธอพันทองไม่คงในสุขหลังใหญ่หากใช้ประสบการณ์ไปบุญอายแม่นผสมใดเจอชมดอกดอกเร่งกินและหอมไม่เน้นหอมแก้มสองฟ้า ก็สั่งลา วันสุดท้าย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนา ปากฟังว่าเขาคงจะอยู่เพื่อคืนตอนยังรวมหอเขาคงจะจงมาชื่นกินแล้วก็เกินที่ทำเนื้อเนียนจูด เหลือใจแหงลายมองเอาเคยไปเหมือนที่ถึงเอาสูนแต่แค่เสียดายตัวอายยังคิดแรงสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปอายเปลี่ยนกลางวันเลย สุขสันต์ละเธอทั้งทองไม่คงในสุขหลังใหญ่หักชายผสมผ่านไปบุญอายแม่นผสมใจเชื่อชมน้องดอกเร่งกินและหอบไม่เนียนดอกแก้มสองฟ้า ก็สั่งลา วันสุดท้าย
เสียงปรบมือการต้อนรับน้องตาหยองแน่พี่น้องครับขอบคุณความรักแรงใจพี่น้องแฟนๆเมืองขอนแก่นครับช่วงนี้มาพบกับบริษัทวิการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการณเวทีมาสนุกปองปองกับผลิตภัณฑ์รวงข้าว ของน้องอัพชนะก็
สวัสดีครับ แค่ได้ยินเสียงทางโทรศัพท์ก็นอนไม่หลับจึงโทรมาแต่คิดถึงจึงโทรมาหามีเรื่องมาปรึกษาบ้างไหมจึงรู้ชะตาทันทีว่ามาไม่นี้ต้องโดนอะไรจึงตอบเพื่อนไปทันใดจัดไปเพื่อน มันเคยเวลาเจอกันสนุกสุขสันต์เพื่อนกันทองนะไม่มีคำว่าเลิกลาให้ใจนำพาไปพร้อมเสียงเพลงลืมความทุกข์ความเหงามีรมเข้าร่วมวงบรรเลงอยากเอาต้อง ใจ สนุกดังป๊อกป๊อกป๊อกแก้วแรกเขาป๊อกที่ให้เจ้าที่เอาบอกพื้นธรณีให้กับการเริ่มต้นสุขสันต์แก้วสองลืมคนไร้ใจแก้วที่สามทั้งวงสัมพันธ์แก้วสี่ออกมาได้กันให้มันกระจายยกแก้วขึ้นป๊อกป๊อกป๊อกหากใครนอกก็แพ้ไปก่อนไม่ต้องกลัวที่นอนไม่มีหมอนก็ไม่เป็นไรแค่มีพวกเราทุกคนเรื่องกังวลแบ่งเบาหายไปยกเอาบอกคนรู้ใจเราวงสหาย มันก็สนุกดัง เฮ้ยเฮ้ย ออกมาพบหน้าหาน้ำกันเด้อ มันเคยเวลาเจอกันสนุกสุขสันต์เหมือนกันท้องนาไม่มีคำว่าเลิกลาให้ใจต้องพาไปพร้อมเสียงเพลงลืมความทุกข์ความเหงาไปรวมเข้าร่วมวงบรรเลงอยากเอาก็ต้องเล่นสนุกใจกันสนุกดังป้องป้องป้องแก้วแหลมเอาป้องดินให้เจ้าที่เอาบอกถึงธรณีให้กับการเริ่มต้นสุขสันต์แก้วสองลืมคนไร้ใจแก้วที่สามสร้างวงสัมพันธ์แก้วสี่ออกมาเล่นกันให้มันกระจายยกแก้วขึ้นป๊อกป๊อกป๊อกหากใครนอกก็แพ้ไปก่อนไม่ต้องกลัวที่นอนไม่มีหมอนก็ไม่เป็นไรแค่มีพวกเราทุกคนเรื่องกังวลแบ่งเบาหายไปเราพาบอกคนรู้ใจเราวงสหายโอ้ยสนุกดังป๊อกป๊อกป๊อกแก้วแรกของป๊อกดินให้เจ้าที่เอามาพึ่งธรณีให้กับการเริ่มต้นสุขสันต์ยกแก้วขึ้นป๊อกป๊อกป๊อกหากใครนอกก็แพ้ไปก่อนไม่ต้องกลัวที่นอนไม่มีหมอนก็ไม่เป็นไรแค่มีพวกเราทุกคนเรื่องกังวลแบ่งเบาหายไปเราพาบอกคนรู้ใจเราวงสหายโอ้ยมันก็สนุกนะ
เจลครีมศรีจันทร์ยอดขายอันดับหนึ่ง ชุ่มชื้นยาวนาน 72 ชั่วโมง
สี เดี๋ยวครีมต้องสี สี เดี๋ยวครีมต้องสี ไม่เจอกันนานน้องสาวดูเปลี่ยนไป ทำไมหน้าดูฟูดูดี เป็นตาเป็นตาแพงดี คนดีใช้ครีมอะไร
อยากหน้าฟูดูดีก็ต้องลองหนึ่งในใจน้องต้องเจลครีมศรีจันทร์บำรุงใบหน้าให้ชุ่มชื้นในทุกวันอันดับหนึ่งชื่อนี้คือศรีจันทร์ยืนยันมีจริงไอ้จ้า ต้องสีฟ้าต้องสีฟ้าต้องสีฟ้าจะมีนามาใส่กันเบิ้งต้องสีฟ้าจะมีนามาใส่กันเบิ้งการคนนั้น คนน้องหากมันหนาผู้มันคงเป็น2 ชั่วโมงที่น้ำนานบ่ต้องอยากเสียใจดอกคุณเราแล้วที่ลงมาเสีย
อยากดูต้องเที่ยวครีมสีจันทร์ ก็มันก็เหมือนกันผู้อย่างแน่นอนเที่ยวไปจนเจอกันน้ำตัวในลองเจ้าครีมสีจันทร์แต่แค่คุณไม่คิดสองมาลองสองมา สีจันทร์ สีจันเด้อสีจันเด้อสีจันเด้อเด้อเด้อนางเออ
สีจันสีจันเด้อสีจันเด้อเด้อเด้ออายเด้อ
โอ้ยังไงเนี่ย
ว่าจะเอา นักร้องเป็นกระเทยบ่ล่ะ
เป็นเมียแม่น้ำ
เอา วางสันนิหาม ว้า
ป้าจัน
ตอนพี่น้องขอนแก่น
สะออน พี่น้องมาหลายดิ
มาดูต่อดูกะหลายคือเก่า
โอ้เพิ่นว่าเข้าดิ
ว่าแล้วงานฟรีเนาะ ผู้ละคนมาเบิดสูขึ้น ฮะ โอ้ยออกมากะได้ขึ้นรถแล้วสิละคนดังเนาะ
ตา
ดีค่ะ ขอบคุณอ้ายมาเอาเงิน จ้าเนี่ยบ่มีเงินจับมือแนวสั่นจ้า จ้า จ้า
โอ้
โอ้
ย
ย ใส่ละเงียบต้องใส่ล่ะ จักสิลา มาขอนแก่นสอนพี่น้อง โอ้
ครับผมครับผม
จ้าจ้าขอบคุณค่ะโอ้ไม่ไงผีปากกว้างๆมาเบาดูเถอะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ เจ๊น้ำรถตู้ซิ่งค่ะ
เอาเจน่ารู้จักซิกจีเนี่ย
เชฟเป็นเชฟนะคะปีนี้นะคะ
ตาเถอะโอ้ยโลกสุหม่องสุบอล
ค่ะ
เอามันมีจ้องไว้ให้หนังก่อนเลยนี่
เอามังนี้ช่วยผัวสีแซ่บๆค่ะ ก็เห็นเขาไปเมนบอกคะ
ฮะ
ก็เห็นเขาไปเมนใน YouTube บอกคะ
เป็นมาจังไหน
เจ๊น้ำเป็นโรคร้ายที่ไม่มีใครอยากเป็น ก็เลยว่าสิตายพ่อแม่มันเหรอกับขี่ขาใช่ปะ
โอ้ยนอเจ้ากระดาษ
ถ้าซื้อของซอยนะพี่
เอามาขายของพร้อมทีเลยนี่
ขายของกับน้องงานใหญ่งานโตปะนี่เนาะ
เอาไม่อย่ามาขายเนี่ยนะละ
นี่ศิลปินก็มีสมจิตบ่อทอง
เป็นอย่างเงี้ยสมจิตบ่อทอง
กุหลาบแดง
ดอกเก่าตัวดิเจียเนาะ
จะว่าเปียแล้วเอาหัวเสียวของดีเมืองขอนแก่น
เป็นอย่างละของดีมากขอนแก่นเข้าแก่นสิ
ด้านตัว
โอ้ย คือสิมาของดีเหรอ
เอาอะไรหลายอยู่จังหวัดนั่นเขาเอิ้นของดีเบิร์ด
เอาอยู่พันแจ้หลายทันที
ตาย ทั่วภาคอีสานกับขอนแก่นนี่แหละที่หนึ่ง ก็ต้องเอาไปไกลค่ะนี่อยู่หน้าพุทธมณฑลนี่ค่ะ
เอาที่
ค่ะ สมมติว่าเขาออกจากแยก แยก เชียงหวยมา
อ่า
มองเศรษฐิรัตน์ไปน้ำพอง ขี่ตรงมาเลยปะกายปตทไม่กระสิฮอดจวดตั้งกล้องแท้เลย
โอ้มาสังเกตได้ค่ะเจ้
ว่าฮอดจวดคาเฟ่เลี้ยวปั๊บเข้าบ้านศิลาเลยข่อย
โอ้โห
ก็ได้กินกูดอกฉันว่า
ฉลาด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 
ผู้ใดเคยลาหนาว ลาดเข้าบ้านศิลา
เออ
ออกมาสอดบ้านเต้านอก
เนี่ย
ที่ริมคลองมาเลี้ยวปั๊บออกมาตลาดนัดข้อกระเบือบ้านเต้านอกยืนเท่เล่อยู่หันอีกสอง
ยังบ่มุมอยู่
ยังบ่มอมอยู่เห็นย่ามไหนเสียเงินย่ามนั้น
เพิ่นฮักพี่ฮักน้องล่ะเพิ่นจังตั้งด้านดู
มันมีวิธีหลีกเลี่ยงบ่ให้คอยถามแน่เถอะ
เอาเพิ่นสิมีสัญญาณไฟบอกอยู่ตัวละเพิ่นสิเปิดไฟแบบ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 ไปตัวเพิ่นตั้งด้านเอาเห็นเขาเลี้ยวหนีไปทางอื่นขึ้นตัวว่านั่นล่ะ
เต้า
เจ้าอีหยังอีก
ไปแบบนี้แล้วเกียบแม่งมาทั้งงานมือนี่
เป็นหยังล่ะ
เอาเมื่อคืนนี่เขาเล่นอยู่หนองพอกร้อยเอ็ด
เอออยู่หนองพอกละเอียด
เดินทางมาเนี่ย ควันหอดสิรอบเมืองนี่
เออ
ไปแป๊บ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 
เออ ของแท้ละบาทเนี่ย
ของแท้ค่ะค่ะ
เห็นจังไหนล่ะล่ะ
ก็ได้กินเงินกูดอกไปว่า
เห็นจังไหนบาทเนี่ย
ตอนนอนอยู่หันจะนอน4 โมงเลย
โอ้โห ไป พอหูเมียขึ้นมาภาคฉลุยจวดมาเลย
แป๊บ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 กูคือเก่าแบบ
โอ้ยมาตั้งโดนแท้
โอ้โหตำรวจขอนแก่นนะมาราธอนแท้ข่อยว่า
มาราธอน มาราธอนเจอดี
กันไปจังสี่มาทำงานคักๆตัดสินใจขี่มาเลยย่อมเสีย
เห็นจังไหนบาทเนี่ย เสียโสเสีย
โอ้เสีย
พอมาว่าเป็นจังไหน
ยางปากน้ำฝน
ไปนอนเป่าร้านเพิ่นเนี่ยแท้เนี่ย
อากาศมึงเอ้ยตูนมาตายจะย่างมาสิหาพวกมาไล่ตัดลาดมันหมดเอเลย หนาวเพื่อแห้งเลยมันมาขายผู้ใดอยู่หันยางปัดน้ำฝนข่อยว่า
เออจะเพิ่นสิไปขายยังว่าเอาเรื่องหนาวช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงว่าล่ะเนาะว่า2-3มื้อน่ะหนาวหนาวบ่มีแห้งนี่แหละนี่บ่สำบายเจ็บคอ
ธรรมดาละอากาศเปลี่ยนแปลงมื้อนึงร้อนมื้อนึงหนาวมื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดร้อน
เออฮ้อน
อะไร
เปลี่ยนแปลงขึ้นเลยบ่ทันเศร้าอยู่เก็บคอพี่แนวอมบ่
แนวอม
เออ
เอางี้ดิ
เอามาให้อมเนี่ย
โอ้ยนี่ดิ อะ
แนวอมแก้เจ็บคอนี่แหม่
มันดีก็ยาแก้เจ็บคอพุ่นนี่
โอ้ย บ่เคยอมจักเที่ยดอก
เอาบ่เคยอม
เออ
เอาบ่สิสาธิตวิธีการใช้งาน
เอามีวิธีการใช้พ่อมา
เอาแต่อยู่ข้างกล่องยาเขาก็ยังเขียนไว้เนาะ
ใส่จังได๋ล่ะ
เอาลักษณะมันสิอยู่จังซี่เนาะ
โอ้โห ย้อนตัวสวยลงสิติ
ตกเตะๆโยงสิล่ะ มือเฮารวยเข้าไปก่อน
โอ้
รวยไปมันถืกหัวดิ
หัวหยังอ่ะ
หัวยา โอ้ย พอหลังจากยามันถืกมือเฮาแล้วมันก็สิโงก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 
ว้าย
กันเถอะเลย
ว้าย
มือหนึ่งกำโคนมันไว้แน่นๆ
โอ้ กำไว้แน่นๆ
เออ อีกมือหนึ่งปอกเปียกมันลง
เอามีฮอดเปียกพุ้นดิ
นี่แหละเนาะ แต่ยาก็ยังอยู่ในแคปซูลหั่นดิ
โอ้
ปอกเปียกมันลง
เออ ปอกเปียกมันลง
หัวแดงจ้อยฟ้อยพุ่นล่ะ แต่ว่าสังเกตดีๆ นะคะ
สังเกตหยังล่ะล่ะ
ยามนี่ยามหนาว
เออ
คันมีเกี้ยขาวๆ อยู่บริเวณนี้แสดงว่าเบิดอายุ
ว้าย คันหลงอมเนี่ยมาเนี่ย
เอาก็หลงอม เขาก็ต้มถิ่มก่อนจะอมไหม เอาอม
อะไรคุยลี บ่เคยอมจักเทื่อ
เอาปอกให้แพงเลยแม่ บ่อมติ
บ่
ไอ้มันเสียดายแท้ จิ้มก่อนนะ
เฮ้ย
ว่าจะเห็นหยังหรอก ถามหยังแล้วก็บ่เอา
เอาบ่ได้เนี่ยมักเนาะเหือ
บ่เสียงนี่บ่เสียสิ่งตัว
สิได้เยอะละ
อุ้ย ถาม
อย่ามา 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 เป็นหยังก็ได้ เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยัง
เมียว โอ้ย จะได้ยังว่าจับถือคว้างไข่ก่อน
สิฟ้าวไปหยัง
ติดละคร ละครพื้นบ้านแม่อ้าย ป่าบัวทองข่อยมากมากเบิ่งบ่ทันจบจักเทื่อ
โอ้ เรื่องป่าบัวทอง
ไอ้
โอ้ย บ่ต้องไปดอกหลา นั่งอยู่นี่ได้ อ้ายเว้าสู่ฟังก็ได้ดอก
เอาเจ้าได้เรียกมันอยู่สิ
โอ้ย เบิ่งดูแล้ว หนังเรื่องนี้ ละครเรื่องนี้
เว้าสู่ข่อยฟังในทันที
เออ นั่งฟังไปพร้อม ขายของไปพร้อม
จริง
อ่ะ ละครเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากบ้านเศรษฐีหลังหนึ่งตัวละ
เป็นจังไดคะ
อ่ะ เพิ่นมีเมียนำกันสองคน ชื่อกนิษฐากับกนิษฐี อยู่นำกันไปอยู่นำกันมา พอได้ลูกนำกันสองคนในบ้านนี่
นี่
เออ ชื่อนางเอื้อยกับนางอ้าย แต่ว่านางเอื้อยนี่เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารตัวละ
แบบไหนคะ
เอาเพิ่นเป็นลูกกำพร้าเนาะ แต่ว่านิสัยของเธอดีดี เรียบร้อยปานผ้าผ้าใบ บ่มีชายใดได้เห็นขาอ่อนของเธอนี่ นิสัยดีแฮงก็ยังว่า
เป็นตาสะอ่อน
เอ้ย ยังว่า
หีน้องบ้านอีกว่านักกะคงเขา อ้ายกะเที่ยวมาเอา เอาแต่เช้าจนเท่าค่ำ อ้ายว่าคืนนี้อ้ายเรากะเที่ยวมา น้องสุสีจนยาม หีน้องบ้านปะดอกกะเจียว ว้าว มาตีไว้แห้งแท้
โอ้ยสาใจแล้วได้ตีคน
เป็นของผู้ใดสิบาทให้ดอกกระเจียวปะแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยผู้สาวไปเสื่องเสียของน้ำแล้วนะ
เออ
ว่าเป็นดอกกระเจียวทั้งบานทั้งม่วง
อืม
ผู้ใดแค่นี้
เอานางเอกนางเอกนางเอก
อ้าวว่ามันเล่านิทานให้ฟังซื่อๆไม่ว่าโตละครพอ
เอามาธรรมดาแล้วเนาะเอานี่ล่ะเสียงในหัวของตัวละ
บอดี
ว่าอย่าง
เลี้ยงไม่หัวข่อยนางเอกบ่เตี้ยปะนี้ เล่นเลี้ยงไหมถ้าข่อยว่า
เป็นยังไงยังสิคือเอา
อุทัยเทวีไปจัง
คือว่าสั่น
นางเอกคือลูกสีข้างคากนี่แม่
เจ้าของคือกบเท่านี่
จะมากูไปปล้นผู้พญเปียกิน
ตีหน้าตีหลังเรียนให้เบิ่งก็เบิ่งเป็นหยังเลยดิ
อย่าไปเถียงเขาล่ะอย่าไปเถียงเขา
ศูนย์เว้ย
เอาเรียนตามบทตามบาทเท่านั้นนะ
บทบาทเป็นยังไงครับพี่
อ้าวนางเอ้ยแหม่เป็นลูกกำพร้า ต้องเฮ็ดโตน่าสงสารแต่เรียกตนทันตัว
แค่ตัวน่าสงสาร
อือ
ปานมาสั่งได้แท้
บาทนั่นแหละนางเอกไป
หายแล้ว
อือ
โอ้ยน่าสงสารเหลือเกิน
เจ้าของบทบาทเจ้าของน้ำตา
เอานี่แล้ว
ไม่หยังจ้า
ปวดสีกไหม
ไม่หยังบวชสิกไหม
ทิชชู่
โอ้ย เนี่ย
อ่ะ
คือมันเสียบวชโดน
ไม่หยังบวชโดน
จาน
โอ้ย
บ่ได้หิวเข่าว
อ๋อ
เอาแต่ทิชชู่นี่หรอกค่ะ
อ่า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
20ค่ะ
โอ้
อ้าวมันมารู้ตูนคอย
โอ้ไม่ค่ะเนาะหาค่ะหาขายเนาะ
เส้นไว้
เนี่ย
เส้นไปก่อน
เนี่ยพอดีจ้ะ
อ้าว
เอ๋ต่อ
ชีวิตของเอื้อยช่างน่าสงสารซะเหลือเกิน
แต่ได้ตัวพี่น้อง
มีแม่แม่ก็มาตาย แม่ของเอื้อยตายไปเกิดใหม่เป็นปลาทู
เอาผู้ โอ้เสียไม่ยังปะทู
ก็ถือบอก
ว้า
ขอโทษกับสระอูคือกัน
มาอย่างนี่
เอาห้ามมาให้แม่
อ้าวฝากเอิญแม่มากินสรุป เขาเอินมาเขาเอินมา